อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งสองห้องของครูที่ครูได้รับผิดชอบก็คือม สามทับสองกับม สามทับสี่เนี่ยตอนนี้จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของม สามทับสี่เนี่ยคาบเรียนของเราจะไปตรงกับวันศุกร์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วก็พบว่าวันศุกร์เราไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนื้อหาของม สามทับสี่อาจจะช้ากว่าม สามทับสองสักนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ครูจะพยายามทำให้เนื้อหาของทั้งสองห้องกลับมาเท่ากันได้นะครับ สำหรับเนื้อหาในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะฮะเราก็กำลังพูดถึงเรื่องของ Kingdom เป็นหลักนะฮะจริงๆแล้ว Kingdom พูดถึงเรื่องของอาณาจักรที่แบบใหญ่ที่สุดใช่ไหมฮะจริงๆเราสามารถแบ่งได้เป็นห้าอาณาจักรนะฮะห้าอาณาจักรนี้นะฮะจะประกอบไปด้วยหนึ่ง Monera นะฮะ Monera จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียนะฮะแล้วก็อาณาจักรที่สองคือ Protista นะฮะ Protista จะเป็นพูดถึงเรื่องของโปรโตซัวหรือว่าพวกสาหร่ายต่างๆนะฮะเดี๋ยวนักเรียนมารู้จักกันว่าสาหร่ายสีอะไรเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะจริงๆแล้ววันนี้เราจะพูดถึงแค่สองเรื่องแรกก่อนนะฮะแล้วก็อาณาจักรที่สามเนี่ยจะเป็น Plantae ก็คือพืชทั้งหมดที่อยู่บนโลกใบนี้นะฮะเราจัดว่าเป็นอาณาจักร Plantae แล้วก็อาณาจักรที่สี่คือ Fungi Fungi เนี่ยจะเป็นพวกตระกูลเห็ดหรือรานะฮะพวกนี้มันจะเป็นลักษณะที่แบบเกิดขึ้นเหมือนพืชแต่ไม่ใช่พืชแล้วก็มีโครงสร้างมีองค์ประกอบมีโปรตีนเหมือนสัตว์แต่ไม่ใช่สัตว์เพราะฉะนั้นเลยจัดออกมาเป็นหนึ่งอาณาจักรเลยก็คืออาณาจักร Fungi ไปเลยนะฮะส่วนอาณาจักรสุดท้ายก็คืออาณาจักรสัตว์ที่เรียกว่า Animalia เนี่ยจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่าพูดถึงสัตว์ทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็จัดอยู่ในอาณาจักรที่ห้าโอเคไหมฮะจริงๆแล้วนะฮะเราจะต้องพูดถึงก่อนว่าอาณาจักรทั้งห้าอาณาจักรนี้มันแยกกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาศึกษาทีละอาณาจักรสำหรับเนื้อหาม สามทับสองนะฮะครูก็เคยให้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Monera ไปแล้วนะฮะแต่ว่าม สามทับสี่เนี่ยครูยังไม่เคยให้เปิดดูเลยเนื่องจากว่าเวลาคาบสอนของเรามันตรงกับวันหยุดพอดีเลยนะฮะไม่เป็นไรสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราก็ไปพร้อมๆกันก็ฝากม สามทับสองทบทวนเนื้อหา Monera ตามครูไปด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาม สามทับสี่ก็เรียนรู้ไปวันนี้พร้อมๆกับเพื่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูอาณาจักรแรกเรียกว่า Kingdom Monera นะฮะจริงๆแล้วพวกนี้จัดอยู่ในเซลล์ยูคาริโอตนะฮะเซลล์ยูคาริโอตเนี่ยจะเป็นถ้าเกิดนักเรียนนึกไม่ออกนึกถึงตระกูลแรกๆเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นของการกำเนิดโลกครั้งแรกเลยมันจะยังไม่มีสิ่งมีชีวิตถ้าครูพูดแบบนี้อาจจะเข้าใจใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่ออุณหภูมิมันเย็นลงเย็นลงจนเหมาะสมแก่การกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาบนโลกสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะเกิดเป็นสิ่งแรกๆของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะก็ใช้คำนี้แล้วกันมันก็จะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะฮะผนังเซลล์ก็จะประกอบไปด้วยเปปไทด์ด็อกกลิแคนนะฮะนี่คือชื่อของมันนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีเซลล์เดียวเซลล์เดียวคือพูดง่ายคือพัฒนายังไม่ work เท่าไหร่นะฮะแล้วก็อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มโคโลนีนะฮะถามว่าการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดแทบจะอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเกือบหมดแล้วนะฮะแล้วก็ อาอาจจะติดต่อกันเป็นสายนักเรียนมาดูนะฮะลักษณะหรือรูปร่างของมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามลักษณะใหญ่ๆนะฮะลักษณะแรกที่เรียกว่าวงกลมเนี่ยหรือที่เรียกว่า coccus เนี่ยฮะมันจะมีลักษณะที่ชัดเจนมากถ้าเกิดว่าหนูเคยเรียนในระดับประถมแล้วครับโรงเรียนบางโรงเขาจะมีกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมฮะให้นักเรียนส่องนักเรียนจะพบว่ามันจะมีลักษณะเป็นกลมๆเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยฮะหรือว่าประเภทที่สองที่เรียกว่าบาซิลัสนะฮะบาซิลัสที่เป็นแท่งๆนะฮะแล้วก็ประเภทที่สามที่เรียกว่าอ่าสไป spiral หรือ spirus เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเกลียวใช่ไหมฮะพวกนี้มันจะเป็นลักษณะที่ชัดเจนรูปร่างของมันนะฮะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของอ่า Monera ที่เป็นอ่าสองชนิดก่อนแล้วกันครูจะสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนนะจริงๆแล้วมันจะมีด้วยกันอยู่สองชนิดคือประเภทแรกที่เรียกว่าอาเคียนะฮะแล้วก็ประเภทที่สองที่เรียกว่ายูแบคทีเรียอาเคียแบคทีเรียกับยูแบคทีเรียเนี่ยต่างกันนะฮะอ่ะถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่มันกำเนิดโลกใหม่ๆเนี่ยโลกเราอยู่ในยุคโบราณใช่ไหมฮะจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะเกิดขึ้นมาได้จะถามว่าเหมาะสมกับการดำรงชีวิตไหมคำตอบคือไม่ เนื่องจากว่าอะไรบ้างเช่นน้ำทะเลมีความเค็มจัดหรือว่าโลกมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงมากอะไรประมาณนี้หรือมีความเป็นกรดเป็นด่างที่มันเกินสิ่งมีชีวิตที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้ในปัจจุบันนะฮะก็เราจะพบแบคทีเรียพวกนี้เกิดขึ้นก่อนบนโลกนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลแรกๆเลยในการดำรงชีวิตเนี่ยจะแบ่งแบ่งได้เป็นลักษณะใหญ่ๆอยู่สองลักษณะนะก็คือเล่าให้ฟังก่อนว่าการดำรงชีวิตของมันเนี่ยอาจจะอยู่ได้ในแหล่งน้ำพุร้อนเห็นไหมถามว่าพวกเราอยู่ได้ไหมน้ำพุร้อนอยู่ไม่ได้นะหรือว่าจะเป็นทะเลที่มีน้ำเค็มจัดๆเลยเนี่ยพวกนี้มีชีวิตอยู่เพราะถามว่าจริงๆแล้ว น้ำร้อนที่นักเรียนกินเนี่ยแล้วเราบอกเอาอาหารทุกอย่างไปต้มในน้ำร้อนถามว่ามีมีแบคทีเรียไหมคำตอบคือมีฮะตัวอย่างเช่นเราไปห้างใช่ไหมไปกินข้าวบนห้างบิ๊กซีเงี้ยหรือว่าห้างโรบินสันเงี้ยแล้วก็จะมีศูนย์อาหารแล้วก็จะมีช้อนแล้วก็จะมีอะไรฮะมีหม้อต้มน้ำให้เราเอาช้อนไปล้างเอาเขาเรียกอะไรเอาไปจุ่มฆ่าเชื้อโรคถามว่าจริงๆแล้วมีเชื้อโรคไหมคำตอบคือไม่แน่นะฮะในน้ำร้อนนั้นอาจจะมีเชื้อโรคมากกว่าด้วยซ้ำนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะฮะก็อาจจะพูดถึงเรื่องของอ่า อ่าสิ่งมีชีวิตที่จะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำพุร้อนหรือว่าทะเลที่มีความเค็มจัดเนี่ยบริเวณที่มีความเป็นกรดสูงด้วยเห็นไหมมันไม่ไม่น่าอยู่เลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกนี้จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในยุคแรกๆของโลกก็ได้นะฮะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มยูคาอายูริอาเคียโอตานะฮะซึ่งมีการทำไมฮะชอบความเค็มไหมอยู่ในที่เค็มจัดๆเลยนะฮะหรือว่าคลีนาเดียโอตานะคลีนาเคียโอตาเนี่ยจะเป็นพวกที่อยู่ในอุณหภูมิสูงหรือชอบที่มีความเป็นกรดสูงเห็นไหมพวกนี้ไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมอ่ะทีนี้มาดูยูแบคทีเรียหรือว่าแบคทีเรียที่พบในปัจจุบันที่เรายังสามารถพบเห็นเราได้นะก็คือหนึ่งนะฮะประเภทที่หนึ่งก็คือเรื่องของโปรทีโอแบคทีเรียนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของโปรทีโอเนี่ยเราอาจจะพูดถึงเรื่องที่มันสำคัญสำคัญก็คือมันสามารถสังเคราะห์แสงได้นะซึ่งจริงๆแล้วการสังเคราะห์แสงนักเรียนอาจจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆพืชไหมมันอาจจะคล้ายๆพืชแต่การสังเคราะห์แสงของมันไม่เหมือนพืชโอเคไหมฮะมันใช้เลยฮะมันใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะฮะอ่านี่คือสิ่งหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการช่วยตรึงอากาศมันจะใช้ไนโตรเจนนะฮะแก๊สไนโตรเจนเนี่ยในการทำไมฮะ ในอากาศสร้างเป็นสารประกอบอาจจะพบได้ในดินเช่นอะไรบ้างเช่น ในรากของปมถั่วเนี่ยอาจจะมีที่เรียกว่าไลโซเบียมนะฮะไลโซเบียมถ้านักเรียนนักเรียนนึกภาพไม่ออกนักเรียนอาจจะเคยเห็นคลิปวิดีโอที่เขามีการปลูกถั่วใช่ไหมฮะแล้วก็แบบบริเวณรากของมันจะมีอะไรขาวๆอ่ะนะนี่คือเรื่องของแบคทีเรียที่มันติดอยู่ที่รากถั่วเนี่ยไอ้พวกนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นโปรตีโอแบคทีเรียโอเคไหมฮะแล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยจริงๆแล้วจะพบในอ่าเขาเรียกว่ามันอาจจะอยู่ในสัตว์หรือที่เรียกว่าอยู่ในเซลล์สัตว์ที่เรียกว่าเป็นปรสิตนั่นเองนะฮะนักเรียนจำคำนี้ได้ไหมคำว่าปรสิตนะฮะก็คือกลุ่มที่เรียกว่าอะไรฮะคลาไบเดียใช่ไหมฮะพวกนี้มันจะทำให้เกิดโรคในสัตว์ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นโรคหนองในนะฮะโรคหนองในเนี่ยก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์พูดง่ายๆคือมีอ่าความสกปรกนั่นเองนะฮะหรือว่ามันอาจจะ อยู่ในที่ที่มันชื้นจัดอะไรประมาณนี้มันก็จะมีแบคทีเรียพวกนี้อาศัยอยู่นะฮะแล้วก็ทั้งสองข้อนี้ก็จะถือว่าเป็นแบคทีเรียประเภทแกรมลบหมดเลยนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้มาดูกันต่อในข้อที่สามนะครับเขาเรียกว่าเป็นสไปโรคีตนะฮะหรือที่เรียกว่าเป็นเกลียวเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วรูปร่างที่เป็นเกลียวเนี่ยมันจะชัดเจนแน่ๆก็คือทำไมฮะมันมีการดำรงชีวิตแบบอิสระนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันอาจจะทำให้เกิดโรคซิฟิลิสนะฮะหรือโรคโรคอะไรฮะโรคหนองในหรือว่าโรคฉี่หนูโรคฉี่หนูเนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มประเภทที่เป็นอะไรฮะแบคทีเรียประเภทสไปโรคีตนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ประเภทสอง สาม สามประเภทเมื่อกี้นี้ทบทวนก่อนนะมีโปรตีโอแบคทีเรียใช่ไหมฮะแล้วก็มีคลาไบเดียแล้วก็มีสไปโรคีตพวกนี้จัดว่าเป็นยูแบคทีเรียประเภทแกรมลบนะเป็นแกรมลบทีนี้มาดูข้อที่สี่นะฮะเป็นแบคทีเรียประเภทแกรมบวกบ้างนะฮะก็อาจจะเป็นพวกอะไรฮะอาจจะเป็นพวกที่ใช้ทำยาปฏิชีวนะต่างๆใช่ไหมเหมือนเวลาที่เราไปโรงพยาบาลใช่ไหมฮะแล้วก็เราจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะมันจะมีข้อดีและข้อเสียข้อดีคือรักษาได้รวดเร็วแต่ข้อเสียคือต้องกินยาให้หมดถ้าเกิดกินยาไม่หมดมันก็จะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนะฮะแบคทีเรียประเภทแกรมบวกนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าที่เป็นบาซิลัสเนี่ยสามารถผลิตอ่ากรดแลคติกนำมาทำอาหารได้เช่นอะไรบ้างเช่นโยเกิร์ตไหมพวกผักดองพวกเนยพวกนี้เราจะพบว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องอาศัยอยู่ในที่ที่ทำไมฮะมีความหวานนะมีน้ำตาลเนี่ยเป็นหลักเพราะฉะนั้นพวกนี้มันกินน้ำตาลเป็นอาหารนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของแลคโตบาซิลัสเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มที่สามารถสร้างเอนโดสปอร์นะฮะทำให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้มันอาจจะอยู่ในที่ที่ทำไมฮะไม่น่าเชื่อว่าอยู่ได้มันก็อยู่ได้อันนี้คือบางชนิดเนี่ยไม่มีผนังเซลล์มีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์นะฮะก็อาจจะเป็นเซลล์ที่มีขนาดเล็กแล้วก็ทำให้เกิดโรคปอดบวมก็ได้อันนี้คือเรื่องของแลคโตบาซิลัสเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วจัดว่าเป็นแบคทีเรียแกรมบวกก็จะมีอะไรบ้างมีเรื่องของสเตปโมอ่าสเตปโทไมซิสใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นยาปฏิชีวนะหรือว่าบาซิลัสหรือว่าแลคโตบาซิลัสเนี่ยสามตัวนี้ก็จะอยู่ในแบคทีเรียประเภทแกรมบวกนะฮะส่วนข้อที่ห้านะก็จะเป็นเรื่องของไซยาโนแบคทีเรียนะฮะจริงๆแล้วไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยมันมันอาจจะเป็นสามารถที่จะสามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะมันมันมีสารสีอยู่เช่นอะไรบ้างเช่นคลอโรฟิลล์ไหมคลอโรฟิลล์เนี่ยก็ เป็นสารสีเขียวใช่ไหมที่นักเรียนเคยเรียนไปนะหรือว่าจะเป็นแคโรทีนอยด์เนี่ยแคโรทีนอยด์ก็จะเป็นอะไรฮะเป็นสารสีแดงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นพวกนี้จะอยู่ในอะไรฮะอยู่ในถุงแบนๆที่มีเยื่อหุ้มเซลล์นะฮะสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศให้เป็นสารประกอบไนเตรตได้นะจริงๆแล้วพวกนี้มันก็ถามว่ามันเข้าใกล้ที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นไปแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องนี้ที่ครูทบทวนให้นักเรียนฟังเนี่ยห้าข้อเนี่ยฮะก็จะจัดอยู่ในประเภทของอะไรฮะของประเภทยูแบคทีเรียนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าสรุปก่อนนะอาณาจักรแรก Monera แบ่งออกเป็นสองตัวก็คืออาร์เคียกับยูแบคทีเรียซึ่งอาร์เคียเนี่ยเราพูดเลยว่ามันเป็นอะไรฮะมันเป็นแบคทีเรียโบราณแล้วกันนะฮะส่วนเรื่องของยูแบคทีเรียเนี่ยแบ่งได้เป็นห้าข้อหลักๆก็คือแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ก็คือลบกับบวกลบมีสามข้อแล้วก็บวกมีสองข้อถูกต้องไหมฮะนี่คือสิ่งที่หนูอยากจะฝากไว้อ่ะโอเคนี่คือเรื่องแรกที่ทบทวนกันไปแล้วก็อยากจะฝากให้นักเรียนมีความรู้ กลับไปในการเตรียมสอบปลายภาคด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องต่อไปนะครับเป็น Kingdom อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าอาณาจักรโปรทิสตานะฮะโปรทิสตาเนี่ยจะเป็นอาณาจักรที่สองแล้วกันนะฮะถามว่าโปรทิสตาเป็นอาณาจักรที่เกี่ยวข้องกับอะไรนักเรียนมาดูนะฮะโปรทิสตาก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของโปรโตซัวหรือพวกสาหร่ายต่างๆนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับเนื้อหานี้นะฮะเราอาจจะพูดกันก่อนว่าจริงๆแล้วโปรทิสตาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำไมฮะอาจจะมีเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ก็ได้เนื่องจากว่ามันมีการพัฒนาขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์อ่าเซลล์ชนิดที่แบบมีเซลล์เดียวเนี่ยอาจจะเป็นเซลล์ที่เรียกว่ายูคาริโอตซึ่งทำไมฮะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแต่เซลล์เหล่านี้ยังไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่ออาจจะบอกว่ามันอาจจะมีหลายเซลล์เหมือนตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นร่างกายของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ถูกต้องไหมฮะแต่ถามว่าเราฝ่าจะมาเป็นมนุษย์เราได้เนี่ยหรือมาเป็นสัตว์ได้เนี่ยเราจะต้องพัฒนามาค่อนข้างจะใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าพวกอาณาจักรโปรติสตาเนี่ยมันจะต้องทำไมฮะมันต้องกำเนิดขึ้นมาบนโลกก่อนพวกเราอยู่แล้วโอเคไหมฮะทีนี้ถามมาดูต่อนะถ้าเกิดว่าเราพบว่ามันทำไมฮะมันยังไม่เป็นเนื้อเยื่อมีลักษณะเป็นอ่าของพืชและสัตว์รวมกันเช่นมีการเคลื่อนที่ก็ได้นะแต่มีการสังเคราะห์แสงได้ด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆพวกเนี้ย เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่ต้นต้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรต้นต้นเทอมใช่ไหมว่าสัตว์กับพืชต่างกันตรงที่สัตว์เนี่ยสามารถหาอาหารเองได้แต่สร้างอาหารเองไม่ได้คือหาได้ไปล่าได้แต่สร้างไม่ได้ส่วนพืชเนี่ยสร้างอาหารเองได้แต่ทำไมฮะไม่ใช่ผู้ล่าเป็นผู้ผลิตอันนี้คือนักเรียนเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับอาณาจักรเนี้ยมันจะเป็นอาณาจักรที่ค่อนข้างจะเหมือนเอาเอาพืชกับสัตว์มารวมร่างกันนะฮะก็คือมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้และก็ทำไมฮะมีการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารได้เช่นเดียวกับพืชนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนทำความเข้าใจกับโปรติต้าก่อนนะฮะอ่ะมาดูสำหรับเรื่องของโปรติต้าเนี่ยสิ่งที่นักเรียนคุ้นๆกันดีเลยก็คือเรื่องของ แบ่งออกเป็นสามข้อหลักๆเนี่ยคือเรื่องของโปรโตซัวนะฮะโปรโตซัวแล้วก็มีสาหร่ายนะฮะแล้วก็มีราเมือกนะดูจากภาพนี้คุ้นๆไหมส่วนใหญ่นักเรียนจะคุ้นๆในเรื่องของสาหร่ายเป็นหลักนะฮะนี่สาหร่ายเนี่ยนักเรียนเคยกินด้วยใช่ไหมเถ้าแก่น้อยเนี่ยนะฮะมาดูกันนะฮะว่าจริงๆแล้วสาหร่ายเนี่ยเรากินประเภทไหนกันเข้าไปนะฮะอ่ะมาดูก่อนประเภทแรกก่อนพูดถึงเรื่องของโปรโตซัวนะฮะจริงๆแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขนาดเล็ก มากๆเราอาจจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูนะฮะอันนี้ชัดเจนรูปสีเขียวข้างล่างเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดนักเรียนเรียนโรงเรียนที่คุณครูเขาแบบขยันขยันหน่อยนะเขาก็จะให้นักเรียนส่องกล้องใช่ไหมแล้วก็จะพบว่าอีมีเซลล์พวกเนี้ยเป็นเป็นเซลล์ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ในทำไมใน plate ที่ส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมฮะตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นอะมีบาเนี่ยเขาจะจับอะมีบาหรือพารามิเซียมที่มันอยู่ในน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนี่ยมาส่องกล้องใช่ไหมฮะนักเรียนจำได้ไหมแล้วก็จะพบว่ามันมีตัวพวกนี้เคลื่อนที่อยู่ไอ้พวกนี้แหละฮะมันจัดอยู่ในอาณาจักรที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าอยู่ใน Protista หรือที่เรียกว่าพวกโปรโตซัวนั่นเองนะครับจริงๆแหล่งที่อาศัยพวกมันเนี่ยจะต้องอยู่ในน้ำจืดหรือในน้ำเค็มก็ได้แต่สภาพที่มันจะต้องอยู่ได้เนี่ยจะเป็นประเภทที่เขาเรียกว่าอยู่ในสภาพปรสิตกับสิ่งมีชีวิตอื่นพูดง่ายๆคือพวกมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยแต่เพียงแค่ว่าทำไมฮะมันรับประโยชน์จากสิ่งอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถามว่า <laughs> พวกโปรโตซัวเนี่ยดีไหมคำตอบคือมันยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำก็ได้นะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันยังไม่เจริญเท่าไหร่นะฮะเชื้อพลาสโมเดียมเนี่ยจริงๆแล้วทำให้เกิดโรคมาลาเรียถามว่าพวกนี้เราได้รับเข้ามาเราก็อาจจะทำให้เป็นโรคได้ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันเป็นพาหะเช่นยุงนะฮะมากัดเราใช่ไหมยุงจะเป็นพาหะเกี่ยวกับโรคของโรคมาลาเรียนะก็คือพวกนี้มันมันมามันมากับพวกนี้เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วอันตรายกับพวกเราไหมก็อันตรายในระดับหนึ่งเลยนะฮะอ่ะมาดูประเภทที่สองประเภทสาหร่ายบ้างสาหร่ายเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆเลยนะฮะก็คือสาหร่ายที่เราคุ้นเคยกันดีอันดับแรกเลยคือเรื่องของสาหร่ายสีเขียวนะฮะสาหร่ายสีเขียวเนี่ยแน่นอนมันสีเขียวใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีอะไรฮะมันจะต้องมีคลอโรฟิลใช่ไหมแล้วก็มีคลอโรพลาสต์ในเซลล์ด้วยนะเป็นสาหร่ายกลุ่มใหญ่ที่สุดพบตามบ่อคลองบึงคูน้ำและในน้ำทะเล นักเรียนแน่ใจหรือเปล่าว่าสาหร่ายที่นักเรียนกินเป็นสาหร่ายทะเลหรือว่าเป็นสาหร่ายที่ขูดมาข้างๆบ่อในบ่อปลาหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยนะว่าสรุปว่าเรากินสาหร่ายอะไรกันแน่นะฮะเขาเอาอะไรมาขายเรานะคือสิ่งที่ต้องต้องทำความเข้าใจแน่นอนว่าสาหร่ายที่เรากินเนี่ยจัดเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่แล้วนะก็คือเรื่องของสาหร่ายสีเขียวพวกเรากินสาหร่ายสีเขียวไหมเคยแกะซองมาไหมใครเคยกินสาหร่ายจีนบ้างสาหร่ายจีนออกแดงๆเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเอาสาหร่ายเขียวมาให้เรากินหรือเปล่านะฮะอ่ะประเภทที่สองคือเรื่องของสาหร่ายสีน้ำตาลแกมเหลืองเนี่ยจะเป็นพวกไดอะตอมฮะไดอะตอมก็พูดถึงเรื่องของซากของมันเนี่ยจะสามารถนำมาทำไมฮะทำน้ำยาขัดรถหรือยาสีฟันได้นะแล้วก็รวมถึงพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ส่วนผสมที่เรียกว่าสาหร่ายสีน้ำตาลหรือแกมเหลืองเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของการทำเครื่องสำอางนะฮะก็ดูจากลักษณะที่เกิดขึ้นนะลักษณะประมาณนี้คือได้จากการส่องดูนะฮะอ่ะประเภทที่สามมาดูก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลนะฮะสาหร่ายสีน้ำตาลเนี่ยจะพบในทะเลหรือที่เรียกว่าในน้ำเค็มนั่นเองนะฮะเราอาจจะต้องใช้ไอสาหร่ายตัวนี้นะมาการทำวุ้นใช่ไหมแล้วก็สารที่ทำให้เกิดการคงตัวในยาสีฟันไอศครีมหรือแม้กระทั่งโลชั่นต่างๆที่เราใช้เนี่ยเป็นครีมแบบ เด้งๆได้ใช่ไหมเป็นแบบยิบๆเนี่ยพวกนี้มันอาจจะใช้ส่วนผสมของสาหร่ายสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ย แล้วก็มีไอโอดีนแล้วก็โพแทสเซียมค่อนข้างจะมาก จริงๆพวกนี้ถามว่าประโยชน์เยอะไหมเยอะมากเลยนะฮะสำหรับสาหร่ายสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็เนื้อหาตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของสาหร่ายสีแดงนะฮะอันนี้ก็อยู่ในน้ำเค็มเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่เราจะใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะฮะในการทำเครื่องสำอางนะฮะเป็นส่วนผสมของยาขัดรองเท้านะฮะแล้วก็ผู้ชายต่างที่เราเคยบีบไหมเคยเคยเอาขวดขวดที่มันกดกดไว้สำหรับโกนหนวดไหมครีมโกนหนวดอะที่เป็นขาวๆนั่นนะฮะอันนั้นอะอยากจะบอกว่ามันทำไมฮะมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทำครีมโกนหนวดก็คือสาหร่ายสีแดงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาหร่ายเนี่ยเราอาจจะแยกได้เป็นประมาณนี้นะฮะก็สำหรับเนื้อหาที่ครูอยากจะฝากไว้นะฮะก็จะคือสองตัวนี้นะครับคือเรื่องของโปรโตซัวแล้วก็สาหร่ายนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าเราอาจจะมาพูดต่อในเรื่องของอาณาจักรต่อไปนะตอนนี้เราพูดไปแล้วเรียบร้อยเกี่ยวกับข้องกับอาณาจักรทั้งสองอาณาจักรนั่นก็คือ Monera ที่พูดถึงเรื่องของแบคทีเรียต่างๆจำได้ไหมฮะแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียโบราณกับแบคทีเรียในปัจจุบันซึ่งแบ่งได้เป็น ห้าหก ข้อนั่นฮะแล้วก็ Protista เนี่ย Protista ก็จะเป็นพวกโปรโตซัวต่างๆแล้วก็สาหร่ายอีกสี่ชนิดที่ครูได้พูดไปนะฮะนักเรียนทำความเข้าใจให้ดีนะแล้วเดี๋ยวในครั้งหน้านะอาจจะมาพูดถึงเรื่องของ Plantae เรื่องของพืชเป็นหลักจริงๆแล้วเรื่องของอาณาจักรพืชกับอาณาจักรสัตว์เนี่ยนักเรียนเคยเรียนมาบ้างแล้วไม่ยากนะไม่ยากแต่เรื่องของการจำชื่อที่ย่อยลงไปจาก kingdom เนี่ยเช่นเป็นเรื่องของอะไรฮะเป็นเรื่องของไฟลงไฟลัมอะไรเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับเรื่องของอาณาจักรที่มีสิ่งมีชีวิตเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเรื่องของการไล่ลำดับต่างๆเนี่ยมันอาจจะพูดถึงสิ่งเล็กๆเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันมากนะถามว่าหมากับแมวเนี่ยจริงๆแล้วมีบรรพบุรุษเดียวกันไหมอาจจะใช่ก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วในครั้งหน้านะเราค่อยมาพูดกันวันนี้เอาแค่สองหัวข้อนี้อยากหลักให้นักเรียนจำให้ได้ก่อนว่า Monera เนี่ยแบคทีเรียเนี่ยพูดถึงแบคทีเรียเนี่ยมันมีลักษณะประมาณไหนนะหรือว่า Protista เนี่ยพูดถึงเรื่องของโปรโตซัวกับสาหร่ายเนี่ยมีลักษณะประมาณไหนอันนี้คือ kingdom สอง kingdom ที่ฝากไว้นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ